สวัสดีครับ มาพบกับช่องโจเซฟพูดไปเรื่อยอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็วันนี้ตามปกคลิปครับมาพบกับกล่องเพนหรือกล่องอาจารย์ไกเนาะ กล่อง สิบแปด ซองที่เพิ่งออกใหม่ล่าสุดเนาะแต่ที่จริงมันออกมานานแล้วแหละ แต่ผมเพิ่งได้มาเปิดเนาะ ก็กล่องนี้จะเป็น tier สี่เนาะ tier สี่ wave ห้านี่นะครับ กล่อง สิบแปด ซองก็จะเป็นกล่องใหญ่อยู่เนาะ อ่ะ กล่องนี้ผมได้มาจากเพจ ฮินาตะยูงะ by ฝุ่นแอร์ไลน์นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูเพจที่ผม ได้กล่องนี้มานี่นะครับ เพจนี้เลยนะครับใน Facebook นะฮินาตะยูงะ by ฝุ่นแอร์ไลน์นะครับ วันนี้ที่ผมถ่ายก็วันที่ ยี่สิบสอง เนาะ ก็ยังมีกล่องกล่องนี้แหละครับ กล่อง สิบแปด ซองให้เลือกซื้อได้อยู่นะในเพจก็สามารถตามไปซื้อได้นะ นี่อีกรอบหนึ่งนะครับ อ่านี่นะ ฮินาตะยูงะ by ฝุ่นแอร์ไลน์นะครับ อ่าแอดมินใจดีนะ อ่าเรามาดูที่กล่องนี้กันเลย พวกฮิตใหญ่ๆจะได้อะไรบ้าง อืม อันนี้นะครับ กล่องนี้ฮิตใหญ่สุด ถ้าตามของกล่องน่าจะเป็น บี พี เนาะ ซึ่งผมก็ยังไม่เคยได้นะ แล้วก็ลุ้น เอส อี by run number นะครับ ก็จะมี เอส อี ทั้งหมด หก แบบนะ อ่า นี่นะครับ แล้วโตจิระยะ ซาสึเกะ อิทาจิ แล้วก็ป้าซิราเดะกับ ซากุระนะ แล้วก็ บี พี ห้า แบบครับ เหล่าโฮคาเงะเนาะ เอ้า เหล่าคาเงะทั้งหลาย แล้วก็ เอ็ม อาร์ ครับ แล้วก็ เอส พี นะครับผม ก็ประมาณนี้เนาะ ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มเปิดกันเลย เดี๋ยวขอแกะ กล่องก่อนนะครับ ก็ ชึบ โอเค ฮึบ อ่า ตาม อู้ โอ้โห กล่องนี้เรียงมาเรียบร้อยนะ ค่อนข้างเรียบร้อย อ่ะ เดี๋ยวเราเอาซองออกมาจากกล่องก่อนนะ ก็เหมือนกับกล่อง สิบแปด ซองคลิปล่าสุดที่ผมเพิ่งลงนะ ของซากุระเนาะ กล่อง อุ้ย กล่อง สิบแปด ซองก็จะมาเป็น กล่องใหญ่ๆเนาะ แล้วก็แพ็คมา มี เขาเรียกอะไรนะ มีที่ทรงที่ใส่ ดูดีนะ ดูดี พวกกล่อง สิบแปด ทองนี้จะเป็นกล่อง ดูดี อ่ะ ผมตั้งไว้ก่อน อ่ะ เรามานับซองกันเลย เลื่อนกล้องแป๊บนึง นี่นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด ครับ โอเค สิบแปด ซองครบนะ ผมยังไม่เคยได้ บี พี นะ เรามาลุ้นกันว่าวันนี้จะมี บี พี ออกไหม หรือมันก็ ออกเป็น เอส อี ไปเลยก็ดี อ่ะ ขออนุญาตเดี๋ยวผมขอ มาเพราะมันมีแค่สิบแปดซองนะผมตัดไปทีละซองเลย ลุ้นกันไปทีละซองเนาะ อ่ะ เดี๋ยวลุ้นกันทีละซองเลย อืม นี่นะครับ ใบแรกอ่า ฮิตอยู่ใบสี่นะ มาดูกันฮิตใบแรกเป็นอะไร น่าฮิตหรือเปล่าวะ อ่าเป็น ยู อาร์ นะ เป็น ยู อาร์ Killer B นะ อ่าแล้วก็เป็น เอช อาร์ จิระยะข้อเสียของกล่องนี้ที่ผมไม่ชอบคือการ์ด เก่าๆเยอะครับ พวกการ์ดแบบ art เก่าๆจากกล่องเก่าๆเยอะผมเลยไม่ผมเลยไม่ค่อยชอบเปิดแต่ว่าอันนี้ ก็ มันมีลุ้น บี พี สองใบเนาะผมเลยเลือกมา art art เก่าๆมันเยอะอ่ะผมเคยเปิดตอนนั้นในเพจแล้วมันเกลือผมเลยไม่ค่อยอยากจะเปิด อ่าไปเป็น เอส เอส อาร์ นะครับซาราดะนะอ่านี่อันนี้เป็น เอช อาร์ Story นะเป็น ทีมเจ็ดครับอ่า เอช อาร์ Story มาหนึ่งใบ เอส เอส อาร์ มาหนึ่งใบนะ นี่นะ ไป ลุ้นไปทีละซองเลยนะลุ้นไปกับผมด้วย แอดมินเพจเขาก็ลุ้นด้วยนะ <laughs> ว่าจะออกอะไรนะกล่องของผมนะ อ่าเป็น เอช อาร์ ร่างสถิตสองหางนะแล้วก็เป็น เอส อาร์ เดอิดาระอู้ฮินาตะ นี่เดี๋ยวผมจะเก็บฮินาตะเก้าใบ <laughs> วางไว้ก่อนฮินาตะ ไปซองต่อไป ไปกันเลยจัดชึบชับชึบชับ มา อ่าโอ้โห เอช อาร์ ซ้ำ แล้วเป็น ยู อาร์ นะครับ ยู อาร์ ที่อยู่กับซาบุสะชื่ออะไรแล้วไม่รู้ โอ้ เอช อาร์ ซ้ำ ตอนนี้ ออกมาสอง ยู อาร์ นะครับ ซ้ำทั้งนั้นเลยนะ กล่องนี้ผมยังไม่เคยได้ เอ็ม อาร์ เลยนะ ตั้งแต่เปิดมา อ่าน่าจะเป็น เอ อาร์ นะ เป็น เอ อาร์ เซสึนะครับ เอ อาร์ นี่ก็ซ้ำนะ ซ้ำอีกแหละ สามฮิตแหละ จะซ้ำทุกฮิตไม่ได้นะ ไปซองต่อไป ชึบ ชึบ แล้วเป็น โอ อาร์ นะ คุชินะนะ โอ อาร์ คุชินะ เอช อาร์ เป็นกาละนะ เป็น โอ อาร์ คุชินะ ตอนนี้ออกมาทั้งหมดสี่ฮิตนะ ตัดทีละสองซองแล้วกันจะได้ไม่เสียเวลา ก็ยังซ้ำอยู่นะสี่ฮิตนี้ ตาย ซองต่อไปลุ้นกันเลยอ่า ออกมาแล้วน่าจะเป็น เอส แอล อาร์ นะ เอส แอล อาร์ ดำล็อกลีนะ เอช อาร์ เป็นสี่หางเป็น เอส แอล อาร์ ดำล็อกลี ซองต่อไป ตอนนี้ห้าฮิตแล้วนะ เป็น เอส เอส อาร์ จิระยะนะ เอช อาร์ เป็นร่างสถิตสามหางนะ น่าจะ เกือบเกือบครึ่งทางแล้ว ยังไม่ได้อะไรดีๆเลยนะ เอส พี เอ็ม อาร์ ยังไม่มาเลยนะ อ่ะน่าจะเป็นฮิตนะ ฮึบมาดูกันได้อะไร เอ็ดอะไร โอ อาร์ นะ โอ อาร์ อุจิวะซาโอรินะ อันนี้ก็ซ้ำนะ ซ้ำเยอะมากเลย ตอนนี้ออกมาหนึ่งสองสามสี่ห้าหกฮิตซ้ำหมดเลยนะหกฮิต ไป เป็น เอส เอส อาร์ คันคุโร่นะ เอช อาร์ เป็นชิโนะนะ จะเกลือไหมนะ ผมกลัวมากเลยกล่อง กล่องอาจารย์ไกลกล่องเพนเนี่ยผมไม่เคยได้อะไรดีๆเลยนะ เหมือน เอส พี อ่ะผมก็ไปได้จากซองลุงมาซะมากกว่า เอส พี เอส พี จากกล่องนี้ผมมีอยู่สองใบคือฮินาตะกับ อ่า อะไรนะคิซาเมะนะคิซาเมะนี่ได้จากการแจกฮินาตะได้จากการเปิดซองลุงไม่ได้ได้จากในกล่องเลยนะ เป็น เอส เอส อาร์ โคนันครับ เอช อาร์ เป็นกาละนะ ก็คือเปิดกล่องนี้ยังไม่ได้อะไรดีๆเลย เอ็ม อาร์ ก็ไม่เคยได้นะ R เป็น เอส เอส อาร์ โคนันอีกรอบหนึ่ง เอช อาร์ เป็น โอโรจิมารุ ขอเถอะอย่าเกลือ ขอเถอะเหลือ หกซองสุดท้ายครับ กับฮิตที่ออกมาแล้วหนึ่งสองหนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกฮิตนะอาจจะมีอีกประมาณ สองถึงสาม ฮิต ไป ใบฮิตเป็น ยู อาร์ นะ โอ้โห ยู อาร์ จานยามาโตะ นี่ผมมีเป็นสิบใบอะใบนี้ เจ็ดฮิตนะ ไป ซองต่อไป เป็น เอส เอส อาร์ อิทาจินะ เอช อาร์ เป็น ห้าหาง นักศึกษาหาง อาร์ สี่ซองสุดท้าย มาดูว่า จะมีอะไรออกบ้าง โอ้ ผมเสียวมากเลย เสียวเกลือเนี่ย จะเกลืออีกไหมนะ เสียวเกลือมากเลยนะ เป็น เอส เอส อาร์ ชิกามารุครับ เอช อาร์ เป็นนารุโตะ อ่า ซอง สามซองสุดท้าย อ่า น่าจะเป็น เอ อาร์ นะ เอ อาร์ ดันโซนะ อันนี้ก็ซ้ำนะ เอ อาร์ ผมยังไม่มีพวกซาบูสะอะไรเลยนะ ไม่ออกให้ผมเลยนะ พวกการ์ดไม่ซ้ำเนี่ย ไม่ออกการ์ดซ้ำๆนะ อ่า ตอนนี้แปดฮิตนะ แปดฮิตแล้ว เสียงผมนี้เริ่มไม่ไหวแล้ว เกลือเกิน สองซองสุดท้าย ไป ออกเป็น อ่ะ ฮิตที่เก้านะ ยู อาร์ ชิโนะนะ ใบนี้น่าจะยังไม่มีนะ กับเจ็ดหาง อันนี้ ใบนี้น่าจะยังไม่มี แต่ก็ ยู อาร์ เนี่ย เพิ่งไม่มีใบ ใบแรกอะ เพิ่งไม่ซ้ำใบแรก โอ้โห ถ้าซองนี้ไม่ออกฮิตใหญ่ก็คือเตรียมตัวเกลือนะ อ่า เรียบร้อยนะครับ เป็น เอส เอส อาร์ แล้วก็ Story ห้าครั้งนี้นะ เรียบร้อยนะครับ เกลือ เกลือแบบเกลือเลย อืม ก็ฮิตทั้งหมด นับกันหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ฮิตนะ เป็น ยู อาร์ สัก สี่ใบ มี สี่ ยู อาร์ เลย สอง โอ อาร์ สอง เอ อาร์ แล้วก็หนึ่ง เอส แอล อาร์ นี่นะครับ เป็นล็อกลี เอส แอล อาร์ ล็อกลีนะ ดันโซ อะไรนะ เซสึ คุชินะ นะ ซาโอริ นะ เอ้ย นาโอริ นะ ไม่ใช่ซาโอริ นาโอริ ยามาโตะ ชิโนะ ฮิลเลอร์บี แล้วก็น่าจะชื่อคาคุนะ ก็ทั้งหมด เก้าฮิตครับ ก็ กล่องเพนอันนี้น่าจะเป็นกล่องสุดท้ายที่ผมเอามาเปิดแล้ว เพราะว่ามัน เกลือเหลือเกินผม ไม่อะไรดีๆจากกล่องเพนเลย ก็วันนี้ก็ ไว้เท่านี้ครับ หากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยฝากกดไลค์กดติดตามเพจและ YouTube ของผมด้วยนะครับผม บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ